ชั่วโมงหลอน
หญิงเป็นพนักงานออฟฟิศหน้าใหม่ เธอเพิ่งได้เข้ามาทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งได้ไม่นาน ที่ทำงานของบริษัทแห่งนี้นั้นเป็นตึกสูง สภาพตึกเป็นสไตล์โมเดิร์นดูสวยงามเลยทีเดียว ถึงหญิงจะเข้ามาทำงานได้ไม่นาน แต่ดูเหมือนเธอจะได้เพื่อนใหม่เข้าแล้ว ซึ่งทั้งคู่ทำงานอยู่แผนกเดียวกัน หรือให้พูดตรงๆก็คืออยู่โต๊ะติดๆกันเลย
นี่รู้ไหม ที่แผนกข้างๆน่ะมีหนุ่มคนนึงหล่อมากเลยนะ มีแต่คนชอบเขาทั้งนั้นเลยล่ะแก ฉันว่าสวยๆอย่างแกเนี่ยนะอาจจะมีสิทธิ์อยู่นะ เดี๋ยวตอนพักเที่ยงฉันจะพาไปรู้จักให้เอาไหม
โหย หนูไม่มีเวลาคิดเรื่องแบบนั้นหรอกค่ะ ลำพังทำงานก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้ว
โหยทำเป็นเล่นตัวไปได้ระวังนะมัวแต่บ้างานเกินไปอ่ะจะขึ้นคานเอานะจ๊ะ
พี่ก็รีบๆทำงานเถอะค่ะ มัวแต่คุย เดี๋ยวหัวหน้ามาเห็นจะแย่นะ
เฮ้ยทำมาเป็นขู่
ค่ะ <laughs> ว่าแต่ว่าตึกนี้ดูสวยจริงๆนะคะ
ก็ใช่แหละ พี่ก็เพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่เดือน เมื่อก่อนนะ พี่ทำงานอยู่เลย บี ที เอส โน้นไปแหละ
จริงเหรอคะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหม
ก็ดีแหละ ได้เงินดีสมเหตุสมผล ถ้าไม่มีเรื่องแบบนั้นนะนะ
เรื่องแบบไหนเหรอคะ
นี่ พี่บอกไปแล้ว อย่าไปเล่าให้ใครฟังนะ โดยเฉพาะหัวหน้า ไม่งั้นพี่เดือดร้อนแน่
มีอะไรก็รีบๆพูดเถอะค่ะพี่
เขาเล่ากันว่าเมื่อก่อนนะนะ ที่เนี่ยเคยมีพนักงานหญิงคนหนึ่งเป็นคนขยันทำงานมาก เป็นที่รักของหัวหน้าและก็เพื่อนร่วมงาน เธอน่ะทำผลงานและรายได้ให้บริษัทอย่างดีเยี่ยม แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งเธอได้เดินขึ้นไปบนดาดฟ้าของตึก แล้วก็กระโดดลงมา เธอเสียชีวิตคาที่เลย เห็นเขาว่าเธอมีปัญหาเรื่องที่บ้านกับเรื่องแฟนอยู่ และเธอก็เป็นโรคซึมเศร้าด้วย จนทำให้เธอตัดสินใจคิดสั้น เฮ้ย คนเราเนี่ยนะ เห็นใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแท้ๆ แต่กลับไม่รู้ว่าภายในอ่ะเธอต้องเจอกับอะไรมาบ้าง แต่ว่าเรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะ เห็นเขาว่าหลังจากนั้นก็ได้มีพนักงานในออฟฟิศยังคงเห็นเธอป้วนเปี้ยนอยู่ในออฟฟิศนี่แหละ บางทีก็เห็นเธอเดินไปเดินมา บางทีก็เห็นเธอมานั่งทำงานบ้าง ที่โต๊ะทำงานเก่าของเธอเอง
โห พี่เล่าอะไรเนี่ยทำเอาหนูกลัวไปด้วยเลย
แต่ว่าเพราะค่าจ้างที่ดี พี่ก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ ขอแค่พี่ไม่ทำงานตอนกลางคืนก็พอแล้ว <laughs>
หลังจากนั้นช่วงพักเบรก สาวก็ได้เดินมาพักดื่มน้ำที่บริเวณล็อบบี้ของบริษัท ในขณะนั้นเอง ผู้จัดการก็ได้เดินเข้ามาคุยกับเธอ
สวัสดีจ้า สาว เป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดีค่ะผู้จัดการ
เออ นี่ พอดีว่ามันมีงานที่ต้องใช้เร่งด่วนนะนะ คืนเนี้ยอยากจะขอให้เธอช่วยอยู่ทำโอทีให้หน่อยได้ไหม มันต้องรีบใช้อะนะ
อ๋อ ได้สิคะ เดี๋ยวหนูจะรีบทำให้เสร็จก่อนวันพรุ่งนี้นะคะ
ดีมาก ขอบใจนะ เออ ถ้ามีปัญหาอะไรแล้วก็บอกได้นะจ๊ะ สาว
รับทราบค่ะ ขอบคุณนะคะ
ในวันนั้นผ่านมาถึงช่วงค่ำ พนักงานคนอื่นๆก็ได้กลับบ้านกันหมดแล้ว เหลือเพียงแค่สาวที่ต้องอยู่ทำโอทีเพียงคนเดียวที่บริษัท บรรยากาศที่บริษัทตอนนี้นั้น วังเวงและเงียบ มีไฟที่เปิดเป็นบางจุด แค่พอให้มองเห็นทางเดินหลังจากที่ทำงานมาได้สักพัก สาวก็ได้เดินมาที่ล็อบบี้เพื่อจะดื่มน้ำแก้กระหาย แต่จังหวะนั้นเอง เธอกลับได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ที่ปลายทางเดิน
สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ
แต่ทว่าไม่มีใครตอบกลับมา
คงจะเป็นเสียงลมละมั้ง
หลังจากนั้นสาวก็ได้กลับมาที่ออฟฟิศเพื่อนั่งทำงานต่อขณะที่เธอกำลังนั่งทำงานได้ไปสักพัก อยู่ๆนั้นก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดพนักงานเดินเข้ามาในออฟฟิศเธอไม่พูดไม่จาและได้เดินไปนั่งที่โต๊ะด้านหน้า สาวคิดว่าเธอคงเป็นพนักงานที่โดนสั่งให้ทำโอทีเหมือนกัน แล้วทั้งคู่ต่างคนก็ต่างนั่งทำงานต่อไป ไม่พูดไม่จา
ฮ่า งานเสร็จสักที แทบแย่เลย แต่ว่าผ่านมาหลายชั่วโมงแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็ยังนั่งนิ่งไม่ไปไหนเลยแฮะ แปลกจัง
แต่ทันใดนั้นเอง ผู้หญิงคนนั้นก็ได้ทำเสียงเหมือนกับกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้น
นี่ คุณ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผู้หญิงคนนั้นก็ได้หยุดร้อง และไม่ได้ตอบกลับอะไรเธอได้ลุกขึ้นยืนจากโต๊ะ และก็ค่อยๆเดินออกไปนอกห้อง สาวยังคงเป็นห่วงผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ตัดสินใจเดินตามเธอออกไปเพื่อดูท่าทีของเธอแต่เมื่อสาวออกมานอกห้องกลับไม่พบวี่แววของผู้หญิงคนนั้นแล้ว ทั้งๆที่เธอเพิ่งเดินออกมาแท้ๆ สาวก็ได้ตัดสินใจเดินตามหาผู้หญิงคนนั้น แต่ก็ไม่พบวี่แววเลยและแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้ง เธอได้ส่งเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างน่าสงสารและขนลุก ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหันหัวกลับมามองที่สาวอย่างช้าๆ เธอหันกลับมาแค่คอของเธอ แต่ว่าร่างของเธอนั้นยังอยู่ที่เดิม สาวเห็นดังนั้นก็ได้ตกใจและช็อก
ฮะ
หมดสติไปในเช้าวันรุ่งขึ้น พนักงานคนอื่นๆก็ได้ต่างมาที่บริษัท ซึ่งเป็นเวลาทำงานแล้ว
นี่สาว เป็นอะไรไปอ่ะ ทำไมมานอนอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ ทำงานหนักจนเป็นลมไปเลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นะคะ ก็เมื่อวานหนูเจอผู้หญิงคนหนึ่ง แต่แต่ว่าเธอคนนั้น
ทุกคนเมื่อได้ยินสิ่งที่สาวพูดก็ต่างเข้าใจตรงกันว่าเธอหมายถึงใคร ซึ่งนั่นก็คือวิญญาณของสาวออฟฟิศที่เสียชีวิตที่บริษัทนั่นเอง หลังจากวันนั้นที่บริษัทก็ได้ทำการอัญเชิญพระมาทำพิธีสวดส่งวิญญาณกันยกใหญ่ แล้วความเฮี้ยนของผีสาวออฟฟิศก็ค่อยๆซาลง สาวก็ยังคงทำงานอยู่ในบริษัทแห่งนี้ และทำผลงานได้อย่างดี